วันนี้เป็นโอกาสอย่างดีมากเลยนะคะที่เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับงานด้านการควบคุมมาตรฐานวิชาชีพนะคะท่านเดินทางมาจากครุสภานะคะเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะมาบรรยายในหัวข้อต่อไปนี้นะคะ ตอนนี้ทราบว่าหลายท่านน่าจะเสร็จสิ้นการพักรับประทานอาหารแล้วนะคะหากท่านได้ยินเสียงนี้นะคะรบกวนขอเรียนเชิญเข้าสู่ห้องบรรยายนะคะเพื่อที่จะได้เริ่มต้นในกิจกรรมต่อไปนะคะหลายคนที่ยังรับประทานอาหารไม่เสร็จนะคะ วิทยากรใจดีมากนะคะอนุญาตให้ท่านเนี่ยนำอาหารเข้ามานำกาแฟเข้ามาทานได้นะคะ สำหรับกิจกรรมนิทรรศการที่ท่านสนใจนะคะกิจกรรมนี้จะตั้งอยู่ทั้งวันนะคะ ใครที่ยังไม่ทันถ่ายรูปนะคะสามารถที่จะ มาตามถ่ายรูปได้ในช่วงพักรับประทานอาหารกลางวันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเย็นก็ได้นะคะหลังจากที่ท่านได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละฐานเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะหอประชุมยังคงเปิดไว้ ต้อนรับพวกท่านนะคะหากใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ยเรามีเวลาเหลือนะคะในตอนพักกลางวันแล้วก็ตอนบ่ายนะคะเพื่อที่จะเข้าชมนิทรรศการที่ทางโรงเรียนสาธิตและทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยได้ตั้งใจที่จะมานำเสนอผลงานหรือว่านำเสนอกิจกรรมที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา วงการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและในเขตพื้นที่บริการเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ
นะครับและหลายท่านก็เริ่มทยอยเข้าสู่ที่นั่งประจำแล้วนะครับสำหรับท่านที่ยังเดินดูกิจกรรมรอบๆนะครับขอความกรุณากลับเข้าประจำที่นะครับเราจะได้นำท่านเข้าสู่หัวข้อบรรยายในหัวข้อต่อไปนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่ น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกๆคนนะครับในวงการการศึกษารวมถึงครูทุกๆท่านนะครับที่มาในวันนี้ นะครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ ท่านสนใจในการที่จะเข้ารับฟังการบรรยายในวันครุศาสตร์วิชาการนะคะ สำหรับลำดับต่อไป เป็นการบรรยาย ในหัวข้อนะคะวิชาชีพครูกับการควบคุมมาตรฐานวิชาชีพนะคะ เรากำลังจะเริ่มต้นในการบรรยายหัวข้อต่อไปนะคะ
ตอนนี้พูดได้เลยไหมเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้าสู่หอประชุมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำท่านเข้าสู่การบรรยายในหัวข้อที่2ของวันนี้นะครับด้วยหัวข้อที่ว่าด้วยวิชาชีพครูกับการควบคุมมาตรฐานวิชาชีพนะครับ วิทยากรวันนี้นะครับเดินทางมาจากครุสภานะครับท่านดำรงตำแหน่งหลายๆตำแหน่งแล้วทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับ มาตรฐานวิชาชีพนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับท่านในลำดับต่อไปนะครับจะขึ้นบรรยาย
ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรให้ทุกท่านรับทราบก่อนนะคะหลายคนอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับท่านวิทยากรที่ให้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อนี้นะคะหลายคนอาจจะเคยเห็นชื่อปรากฏตามหน้าเว็บไซต์หรือหน้าหนังสือที่ตีพิมพ์มาจากครุสภานะคะแต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงวันนี้ท่านมา ปรากฏโฉมหน้าให้เราเห็นนะคะหลายคนนี่อาจจะเคยเห็นแค่ชื่อตามหนังสือต่างๆนะคะสำหรับประวัติการศึกษาของท่านวิทยากรนะคะประวัติการทำงานของท่านนะคะท่านเคยรับราชการครูนะคะ เริ่มรับราชการครูตั้งแต่ปี 2518 นะคะ และเคยดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศนะคะปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตามการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปทุมธานีเขต1นะคะประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะปกติ ท่านดำรงตำแหน่งมาเยอะแยะมากมายนะคะ ประวัติที่สำคัญของท่านนะคะเคยเป็นกรรมการมาตรฐานวิชาชีพและปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งกรรมการครุสภานะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านวิทยากรค่ะและขอเรียนเชิญดร.อเนก ล่วงลือเป็นวิทยากรในการบรรยายหัวข้อวิชาชีพครูกับการควบคุมมาตรฐานวิชาชีพค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่าน คณบดีศึกษาศาสตร์ รองคณบดีคณาจารย์และก็เพื่อนผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ท่านครับ ต้อง ขออภัยที่อาจจะรบกวนเวลาพักเบรกที่ บันเทิงเริงรมย์สักนิดหน่อยกาแฟคงจะร้อนทานเร็วก็คงไม่ได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารอบๆนี้มีส่วนที่น่าสนใจมากมาย นะฮะ แต่ก็ นั่นแหละครับเวลาเรามันจำกัดหลายอย่างก็คงต้องเร่งรัดสักนิดหน่อยพอดีผมได้รับเชิญจากท่านคณบดี ให้มาพูดในหัวข้อเรื่องวิชาชีพครูกับการควบคุมมาตรฐานวิชาชีพ จริงๆแล้ว ผมก็เป็นครู มาเหมือนพวกท่านตั้งแต่สมัยปี 18 นะครับ เป็นครูแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นศึกษานิเทศนะครับ และหลังจากนั้นเป็นศึกษานิเทศตั้งแต่ปี 2525 จนถึงปัจจุบันนี้ยังเป็นศึกษานิเทศอยู่เป็นหัวหน้า กลุ่ม ศึกษานิเทศอยู่จังหวัดปทุมธานีเขต1ของสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานะครับ ก็ไม่อยากไปไหนอยากเป็นแค่นี้นะครับ มีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานในอาชีพ เป็นหัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศรุ่นเดียวกับท่านอำนวยซึ่งเป็นคณบดีที่นี่ ท่านถนัดที่จะมาอยู่มหาลัย มีเพื่อนหลายคนชวนผมไปอยู่มหาลัยอาจารย์ชวนผมไปอยู่ที่มหาลัยขอนแก่น เพราะว่ารุ่นอาจารย์ผมเกษียณเกือบหมดจะไม่ค่อยมีคนรุ่นใหม่ <laughs> ว่างั้น ผม จบปริญญาโทจากที่นั่นแล้วก็ไปเรียนปริญญาเอกต่อ แต่ก็คิดว่าอายุราชการเราก็อยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ ผมเหลืออีก3 ปีก็จะเกษียณแล้วก็เลยว่าอย่าไปไหนเลย อยู่มันนี่เนี่ย สมัยที่แล้วเป็นกรรมการมาตรฐานวิชาชีพก็ควบคุมกำกับการออกใบอนุญาตให้กับครู พอหมดสมัยนั้นอีกสมัยหนึ่งตอนนี้ผมเป็นกรรมการครุสภาซึ่งท่านดิเรกเป็นประธานกรรมการครุสภาก็ควบคุมกำกับดูแล ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยก็คงไม่พ้นวิชาชีพเราที่อยากจะบอกว่าเป็นวิชาชีพที่ สังคมคาดหวัง แต่ไม่รู้ว่าตัวเราคาดหวังหรือเปล่าเหมือนท่านดิเรกพูดเมื่อเช้า ท่านประธานครุสภาพูดว่าปี 2575 ครูเราจะต้องเป็นยังไงนะครับ ครูเราจะเป็นเหมือนแพทย์เหรอ หรือจะเป็นเหมือนวิชาชีพอื่นซึ่งเขามีใบประกอบวิชาชีพ วิชาชีพอื่นนี่นะณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยคนไม่เถียงนะ ทำไมเขาถึงไม่เถียงเราเคยไปหาหมอและเคยบอกหมอไหมหมอยาที่หมอให้หนูไม่เชื่อหรอกเคยไหม เคยต่อไหมหมอเข็มนี้เอาสัก ลดสัก20 บาทไม่ได้เหรอเคยไหมครับ อ๋อ หลายวิชาชีพอะวิศวกรก็ดีแพทย์ก็ดีทนายความก็ดีรู้สึกเป็นวิชาชีพที่ พอเขามีใบประกอบวิชาชีพแล้วเราต่อรองเขายากมากเลย เข้าไปนี้ต้องนอบน้อมมากเลยคุณหมอคะอย่างงู้นผู้กุมชีวิตเราเลย นะฮะ แต่หมอก็คงเหมือนครูเนี่ย ครูเราบางคนก็เรียนเก่งบางคนก็อ่านไม่ออกหมอผมว่าบางคนก็หายบางคนก็ตายนะ ก็จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากแต่ทำไมค่านิยมในสังคมหรือความที่เราสร้าง ตัวเราเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยจรรยาบรรณของวิชาชีพเราเนี่ยเป็นตัวควบคุม ทำให้เขาเกิดรักศรัทธา ชื่นชมแล้วก็เชื่อมั่นเนี่ย เราจะทำได้อย่างไรผมคิดว่าในหัวข้อวิชาชีพครูกับการควบคุมมาตรฐานผมก็อยากมาเล่าให้เพื่อนเราฟังที่มีวิชาชีพนี้หรือหลายท่านอาจจะกำลังเรียนอยู่เมื่อกี้เห็นมารับรางวัลฝึกประสบการณ์นะครับแสดงว่าท่านจบแล้วไปฝึกประสบการณ์1ปีนี่ก็จะจบแล้วนะครับ ก็เวลาลงไปอยู่ในวิชาชีพก็จะได้รู้ว่า เราจะต้องทำอย่างไรล่ะคนเขาถึงจะเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็เป็นอย่างที่ครุสภาคาดหวัง สิ่งที่เราคาดหวังคงเป็นระยะเวลาที่พวกเราเกษียณอายุไปหมดแล้วทั้งท่านดิเรกทั้งผมท่านดิเรกเกษียณแล้วนะครับ ท่านดิเรกเคยบุกเบิก ราชภัฏรำไพพรรณีมาก่อนสมัยรกร้างถางป่าท่านอยู่ที่นี่มาก่อนก่อนที่ท่านจะไปเป็นกรรมการครุสภาท่านก็ผ่านมาหลายอย่าง พวกเราก็เช่นกันนะครับ ก็ได้ผ่าน ร้อนผ่านหนาวผ่านมาเยอะนะครับ ผมอยากให้เข้าใจคำว่าวิชาชีพครู เราบอกเอ๊ะทำไมวิชาชีพครูนี่มันเป็นยังไงเราบอกวิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะ แต่ผมไม่อยากให้พูดในหมู่พวกเราซึ่งเป็นครูเอง ไม่อยากเห็นเราอยากเห็นหมอพูดไหมเฮ้ยหมอเนี่ยเป็นวิชาชีพชั้นสูงมันไม่อยากนะฮะอัยการเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะทนายความเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะมีใบประกอบวิชาชีพ คือถ้าเจ้าของพูดเองมันก็ทำไมฮะ คนไทยไม่นิยมจริงไหมฮะคนไทยไม่ชอบหรอก คนไทยชอบให้คนอื่นพูดถึงเรา แล้วก็ที่สำคัญคือพูดถึงเราในแง่ที่มัน ไปในมุมบวกนะให้เป็น positive หน่อยเพราะฉะนั้นวิชาชีพครู เราอยากให้สังคมคาดหวังหรือมองเราว่าเป็นวิชาชีพชั้นสูง มันจะต้องทำยังไงถึงจะเรียกว่าชั้นสูงได้ แน่นอนครุสภามีหน้าที่ควบคุมกำกับ แต่การควบคุมกำกับยังไงก็ไม่ได้ผลเท่ากับพวกเราทุกคนที่อยู่ในวิชาชีพทำไมครับ ต้องช่วยกันฝ่ายผลิตต้องควบคุมคุณภาพ ปลูกฝังหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปในตัวเมื่อก่อนเราเรียกวิทยาลัยครู ผมเรียนวิทยาลัยครูเนี่ยนะครับ พอเดินออกไปคนก็รู้เลยว่าไอ้คนเนี้ยเรียนครู เพราะนุ่งเกงสีน้ำเงิน ใส่เสื้อสีขาวนะฮะ ผมก็เรียบร้อยไม่เหมือนพวกเด็กพาณิชย์เด็กช่างกลเด็กอะไรมันจะแตกต่างกับคนอื่นเลย แล้วก็จะต้องเหมือนคนสุภาพเรียบร้อยนะมันครูนะฮะเรียนครูมันเป็นอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ผมไปราชภัฏหลายแห่ง ผมสงสารว่ากระดุมจะขาดหรือเปล่าว่าคนนี้มันจะปริไม่ปริแหล่แล้วนะผมนั่งมองอยู่เฮ้ยนี่แล้วไปสอนลูกศิษย์เรายังไงวะเนี่ย แล้วลูกศิษย์เรายังทโมนเนี่ยถ้าท่านไปออกเอ็กซ์ไซส์หน่อยกระดุมหลุดแล้วยุ่งเลยนะ กระโปรงก็หวาดเสียวนะฮะ นะมัน โรงเรียนบ้านนอกไม่มีม่านไม่มีไอ้ที่คลุมบังนะ ไปนั่งไม่ดีแล้วเด็กมันก็ทะลึ่งนะ ฮะแล้วเดี๋ยวนี้เด็กมันดูเว็บไซต์ดูอะไรเพราะฉะนั้น เราจะต้องช่วยกันตั้งแต่แหล่งผลิตจริงไหมครับ การคัดเลือกคัดกรองเข้ามาในสถานผลิตจนออกไป ถึงเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่และเราก็ควบคุมกำกับผมคิดว่าต้องช่วยกัน แล้วเราจะช่วยกันวิชาชีพชั้นสูงยังไงเราถึงจะเรียกว่าสูงหนึ่งจะสูงได้เราต้องมีวิชาเฉพาะของเรา แน่นอนตอนนี้เรามีแล้ว วิชาที่เกี่ยวกับกระบวนการเรียน การสอนนะ คนอื่นเขาก็เรียนอย่างอื่นไปทนายความเขาก็เรียนวิธีพิจารณาความอะไร ของเราก็เรียนวิธีที่จะทำไงถ่ายทอดให้เด็ก เป็นคนดีเป็นคนเก่ง เป็นคนที่สามารถยืนอยู่ที่ไหนของโลกก็ ไม่น้อยหน้าคนอื่น เราจะทำอย่างนั้นได้ไหม นี่คือ ถ้าเราทำได้ เราก็มั่นใจว่าเฮ้ย เราก็สูงนะวิชาชีพเราไม่ใช่ธรรมดา นะฮะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเราต้องช่วยกันนะครับเพราะผมไม่สามารถทำได้ คนที่อยู่ใกล้ชิดเด็ก จะทำได้มากกว่าเราเป็นเหมือนโค้ชเหมือนเทรนเนอร์โค้ชสั่งแล้วก็ไม่ต่อยตามไม่เตะตามมันก็ว่างมันก็แค่นั้นเนี่ยใช่ไหมครับ ผมเป็นศึกษานิเทศบอกอาจารย์ต้องอย่างนั้นสิอาจารย์น่าเอานี้นะเอาทฤษฎีนี้ให้ดูเอาทฤษฎีนี้ให้ดูทฤษฎีนี้คนนี้เขาใช้ทฤษฎีนี้แล้วเด็กเป็นอย่างนี้นะคนนี้ใช้ทฤษฎีนี้แล้วเด็กอาจารย์ลองดูซิเด็กอาจารย์จะยำทฤษฎีไหนมาใช้ได้แล้วเด็กอาจารย์จะเก่ง เพราะเราเป็นโค้ชประเภท ช่วยเหลือสนับสนุนไม่ใช่สั่งการเนี่ย ไม่ใช่บอกต้องอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้มันเกินไปเพราะครูมีวิชาชีพของตัวเอง เราไม่สามารถสั่งหมอได้ว่า งานนี้ต้องฉีดยา งานนี้ ต้องให้ยากินงานนี้ต้องนอนโรงพยาบาลสั่งได้ไหมครับไม่ได้ใครก็สั่งเขาไม่ได้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็สั่งหมอไม่ได้เพราะเขามีวิชาชีพเขาเขาทำตามสิ่งที่ เขาศึกษาเรียนรู้มาครูก็เช่นกันนะครับผมเป็นโค้ชก็ไม่สามารถสั่งได้เป็นสายเทศก็สั่งไม่ได้ถึงขนาดนั้น ได้แต่ หายาดีๆไม่ให้ท่านเลือกเอาว่าจะเอายาชิ้นไหนรักษาลูกศิษย์ท่าน นั่นคือหน้าที่โค้ชหรือพี่เลี้ยงนะครับเช่นกันมาวันนี้อยู่ครุสภาเราก็หวังว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย จะจุดประกายท่านเท่านั้นให้ท่านคิดเองว่าเฮ้ยเราจะทำไง เราถึงจะเป็นครูที่ดี เด็กพร้อมที่จะก้มกราบเราได้ตลอดเวลา เพราะครูเชียวผมถึงได้เป็นมีวันนี้อะไรเนี่ยนะฮะก็อยากให้เราทำตรงนี้อันนั่นก็เป็นวิชาชีพชั้นสูงเป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือ การวางตัว คนเป็นครูบาอาจารย์ท่านจะเห็นว่าถ้าเราจะรู้เลยว่าท่านมองย้อนไปเถอะครูคนไหนที่ท่านเคารพนับถือ ท่านลองเอาครูคนนั้นเป็นเยี่ยงอย่างในตัวท่านสักคนหนึ่งสิเมื่อท่านเป็นครู พูดจาสุภาพกับเด็กมีแววตาที่เอื้ออาทรเมตตาอยู่ตลอด เราเกเกยังเกรงใจเลย ครูดีจนเราเกรงใจอ่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มันต้อง วินัยเขายังวินัยเชิงบวกใช่ไหมทุกอย่างเป็น positive คนเราไม่ชอบอะไรที่เป็นลบนะ ยกเว้นเลือด เลือดเป็นบวกไม่ดี นะเลือดเป็นลบโอเคอยู่ negative ได้เลยไม่ใช่ดีใจเฮ้ยเลือดกูก็ positive ด้วยเนี่ยอย่าไปคุยกับใครอย่างนี้นะ แสดงว่ามีอะไรเพิ่มไปในเลือดแล้วเลือดเอาอย่างเดิมนะแต่อย่างอื่นเอาบวกดีนะครับบวกดี นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มาตรฐานของความรู้ 2-3 ตัวเนี่ยจะทำให้เราเป็นวิชาชีพชั้นสูงการศึกษาหาความรู้ที่ต่อเนื่องตลอดเวลาการไม่หยุด อยู่กับที่ไม่ใช่ว่าแก่แล้วจะแก่แล้วแก่เลย เด็กรุ่นใหม่เขาเล่นคอมเป็นเขามีเน็ตมีเว็บไซต์ มีโปรแกรมเยอะๆมี Facebook มีอะไร ครูเราก็ต้องรู้ ส่วนจะทำมากน้อยแค่ไหนนั้นมีเวลาทำหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพัฒนาตัวเราไม่ใช่ว่า อะไรก็ไม่ได้ เน็ตก็เล่นไม่เป็นค้นคว้าหาความรู้ไปบอกเด็กว่าเธอต้องแสวงหาความรู้แต่ครูเองก็เปิดเน็ตไม่เป็นนี่มันก็ ไม่ใช่อย่างน้อยเราต้องทำตัวเป็น ตัวอย่างแนวหน้า ลูกศิษย์ลูกหามีอะไรบางที Facebook มา เฟซมาหาเราก็ได้นะฮะหรือโปรแกรมอื่นๆมีแชทอย่างอื่นอีกเยอะแยะเดี๋ยวนี้ มีเยอะมากนะ ที่เขาใช้เล่นกันนะโปรแกรมที่สื่อสารโปรแกรมกิ๊กยังมีเลยใช่ไหม มีไหม มีไหม KIK กิ๊กอะไรมีใช่ไหมครับ กิ๊กก็มีฮะเก๋าอะไรต่างเยอะแยะเลยที่เขาคุยกันจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ต้องใช้ให้ถูกเวลานะเพราะเด็กมันชอบ นั่งเล่นกันจีบกันเนี่ยครูก็สอนไปเด็กก็เล่นคุยกันไปเนี่ยก็มีครับอันนี้ก็เป็นวิชาชีพชั้นสูงที่ผมอยากให้เรารู้ว่าเป็นคร่าวๆว่าถ้าเราอยากจะให้เราเป็นวิชาชีพชั้นสูง เราจะต้องทำยังไง และเราต้องให้คนอื่นมองว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ครูไม่ธรรมดานะเหมือนท่านดิเรกพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยนั่นนะครูไอ้ไม่ใช่ว่าเรานั่งกินอยู่ครูไม่สนใจเลย แต่พออัยการเข้ามา หมอเข้ามามันโอ้โหเห็นไหม เราควรจะเปลี่ยนนะฮะ ถามว่าเราเคยเป็นไหมเมื่อก่อนเราเป็นนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครูเนี่ยคือสุดยอดของชุมชนนะครับ มีอะไรก็มาบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นครูอยู่บ้านนอกเนี่ย แล้วบ้านผมเนี่ยในหมู่บ้านผมเนี่ยมีผมเป็นครูอยู่คนเดียว ใครจะขายที่ดิน จะทำสัญญาเขาจะจ่ายเป็นอะไรเป็นเช็คยังไงอะไรไง ชาวบ้านไม่รู้จักหรอกจริงไหมครับ ครูไอ้นี่มันอย่างนี้ได้ไหม <laughs> เราเป็นที่ปรึกษาชุมชนช่วยเหลือชาวบ้านไอ้ยังไงได้ไอ้อย่างนี้อย่าไปเอาต้องเอาอย่างนี้อย่างนี้เช็คมันเด้งนะต้องเอาเป็นดราฟนะเอาเป็นอะไรนะหรือไม่ก็สัญญาอย่างนี้ไม่ได้เราเสียเปรียบต้องอย่างนี้เนี่ย ครูเมื่อก่อนยังช่วยชุมชนแต่เดี๋ยวนี้ชุมชนเขามีความรู้มากขึ้นครูเราบทบาทตรงนั้นอาจจะลดลงเราก็มีบทบาทสร้างเด็ก ให้เป็น แนวร่วมเด่นของสังคมเราจะทำอย่างนั้นได้ครูคนนั้นก็ต้องมีมาตรฐานนะครับแต่นี้เรามาดูมาตรฐานวิชาชีพ มาตรฐานวิชาชีพของเราเนี่ย ขออนุญาตไปเร็วนิดนะครับเวลาคงผมไม่ให้เกินเที่ยง เที่ยงเมื่อไหร่ได้แค่ไหนเราก็ไปกินข้าว นะครับเพราะว่า ผมกลัวว่าเรียนมากแล้วมันจะแห้งแล้วก็จะโง่ไปเลย นะฮะ เด็กไทยวันนี้ตี 5ออกจากบ้านนะครับ กลับถึงบ้าน6 โมงเย็นนะครับ ถึงบ้านก็รีบพ่อแม่เอาข้าวให้กินแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็หลับนะครับ กวาดบ้านยังกวาดไม่เป็นเลยนะครับล้างจานก็ล้างไม่เป็นจบป.ตรีมาแม่ให้ล้างจานล้างไม่เป็นเลอะหมด ไม่รู้จะดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงในโลก ถามว่าทำไมเขาไม่เป็นก็ไม่เคยให้ทำเลยแม่สงสารมากเลยโหตี 5ปลุกลูกแล้วเขย่าจากเตียงเลย รถมารอหน้าบ้านแล้วลูกงัวเงียงัวเงียถือกระเป๋าไปนั่งหลับในรถไปถึงโรงเรียน เย็นก็แบบเนี้ยครูก็ให้การบ้านเยอะเหลือเกินไม่รู้อะไร นะฮะยังจะให้กลับมาทำที่บ้านอีก แล้วการบ้านครูยุคใหม่นี่นะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะต้องโหลดนะ ถ้าที่บ้านยากจนไม่มีนะต้องไปร้านเน็ตไปขอเข้าร้านเน็ตแล้วก็เจอคนเล่นเน็ตมันก็อยากไปทั่วแหละ เดี๋ยวเพื่อนก็ชวนกัน ทำงานส่งครูมั่งแวะเล่นเน็ตมั่งอะไรนะ เสียคนไปอีกแล้ว ผมว่า เน็ตมันมีแต่ที่โรงเรียนแต่ที่บ้านประชาชนผู้ปกครองนะไม่มีครูกลัวเด็กไม่ทันสมัยก็เลยเพิ่มภาระซะเกือบตายไปทั้ง จนไปก็เสียค่าเน็ตลูกทำรายงานอีกยิ่งไม่มีจะกินอยู่ นี่ไปเป็นครูคิดให้ดีนะ คิดให้ดีว่าลูกศิษย์ที่เราสั่งงานไปบ้านมันมีหรือเปล่า มันติดเน็ตเหรอบ้านเด็กอะ <laughs> นะ สั่งมั่งหรือเปล่าแล้วไปเป็นครูกันเนี่ยใครที่ไปออกไปฝึก ประสบการณ์1 ปีลองดูให้ดีนะครับ ครับ มาตรฐานความรู้ มาตรฐานความรู้ง่ายนิดเดียว ครูต้องมีความรู้พอเพียง ที่จะเป็นแนวหน้าในการที่ชักจูงเด็ก ส่งเสริมเด็กสนับสนุนเด็ก ช่วยเหลือแนะแนวทางให้เด็กได้เจริญก้าวหน้าในวิชาความรู้ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะพูดต่อไปส่วนประสบการณ์ ก็แน่นอนครับ เหมือนที่เราบอกคนจะเป็นครูได้ตอนเรียนปริญญาตรีหลักสูตร5 ปีเรียนทฤษฎี4 ปี อีก1 ปีต้องไปทำไมครับ ต้องไปฝึก เขาไม่เรียกฝึกสอนเดี๋ยวนี้เขาเรียกฝึกประสบการณ์วิชาชีพลองไปเป็นครูสิ ทำตัวเหมือนครูจริงๆอยู่โรงเรียนเช้ามารับเด็กที่หน้าโรงเรียนพูดคุยกับเด็กคุยกับผู้ปกครองเย็นส่งเด็กกลับบ้านมีงานทำ มีงานธุรการห้องเรียนมีอะไรทำเหมือนครูจัดนิทรรศการงานวันสำคัญในโรงเรียน เกี่ยวกับวันเด็กวันครูอะไรก็แล้วแต่จัดนิทรรศการวันสำคัญทางศาสนาทางบุคคลสำคัญทางพระมหากษัตริย์ ครูก็จัดหมดรวมทั้งไอ้วันลื่นเริงทั้งหลายวันตรุษจีนวันปีใหม่วันวาเลนไทน์วันอะไรก็ไม่รู้ ครูก็ร่วมทำกับเด็กถามว่า เป็นครูได้ไหม ลองไปทำดูว่าทำได้หรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นจะทำอย่างนี้ได้ต้องทำไมครับ ต้องเอาความรู้ที่มีบวกกับ ความสัมพันธ์ที่อยู่ในโรงเรียนอยู่กับชุมชนอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับผู้ปกครองคิดว่ากิจกรรมนี้ควรทำยังไงถึงจะออกมาเป็นที่ยอมรับของคนในโรงเรียนและของผู้รับบริการเราคือผู้ปกครองและก็เด็ก นั่นก็คือเป็นการฝึกประสบการณ์เราจริงๆ บางคนไปจัดแล้วผู้ปกครองด่าเละเลย <laughs> แสดงว่าเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ใช้ไม่ได้เรายังไม่ผ่าน เราจะทำยังไงถึงจัดแล้วดี เด็กชอบ เด็กได้ ผู้ปกครองได้ พวกเราได้กล่องนะเหนื่อยก็ได้กล่อง ส่วน อีกมาตรฐานหนึ่งนะครับ คือมาตรฐานการปฏิบัติงานก็จะมีว่าเราจะต้องทำงานยังไงถ้าเราไปเป็นครู เราถึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้มีวิชาชีพครูอย่างสมภาคภูมิ มาตรฐานสุดท้ายซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานแรกด้วยซ้ำ นะครับ ก็คือมาตรฐานการปฏิบัติตน ถ้าท่านดูบนจอคงเห็นชัดใช่ไหมครับข้างหลังห้องเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ทำเองผมให้คนอื่นทำให้แต่บอกเอาตัวใหญ่ๆหน่อยเพราะ คนอยู่หลังๆจะได้เห็นนะฮะ มาตรฐานการปฏิบัติตนเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดนะครับ